นี่คือน้องหอมแดงลูกฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ อายุ หนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ตอนนี้น้องก็โตมากทีเดียวนะครับ เมื่อก่อนน้องตัวเล็กๆเองนะครับ นี่คือน้องหอมแดงลูกฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้น้องก็ได้อายุหนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือนเศษๆแล้วนะครับหนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ โตขนาด นี้เลยนะครับ ตอนนี้น้องโตแล้วนะครับ ดูครับน้องโตแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ
นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็แม่น้องนะครับ แม่น้อง แม่น้องหอมแดงครับ ลูกฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษครับ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อ พ่อพ่อ